ทุกวันยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้ทุกวันเราดูที่เครื่องจักรที่ผสมผสานระหว่างความสะดวกสบายกับทัศนคติผจญภัยฮอนด้า ADV 226นี้ไม่ใช่แค่สกูตเตอร์และไม่ใช่ทัศนคติผจญภัยที่สมบูรณ์แบบมันเป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับนักขี่ที่ต้องการสไตล์ความสะดวกสบายและความสามารถในการจัดการกับถนนเมืองที่ทันสมัยอย่างแรกที่ดึงดูดความสนใจคือการออกแบบภายนอก The ADV 350 Carry ด้านแอคเซสซีฟแอดเวนเจอร์สไตลิ่งฮอนด้าอิสโนนฟอร์วิชชัปบอดดี้ไลน์เอทอลฟรอนต์สแตนด์แอนด์เอรักเจตโอเวอร์เวย์ลุคเดอะฟรอนต์ฟาเซียลุคโบว์แอนด์ฟุตูริสติกวิดดูเอาเล็ทเหตุหลายด้านกิฟต์อิทเอซีเรียลโรดพรีเซนต์เอสเปเชียลลี่แอดไนเดอะเดย์ไทม์รันนิ่งไลท์แอดเอพรีเมียมทัดแอนด์อิมพรอฟวิซิบิลิตี้แมคกิ้งเดอะบายฟิลโมเดลแอนด์ไฮเทคเดอะทอลอะจัสม์เตเบิลวินสกรีนอิสโนท just for look มันเรียลลี่เฮลวิต์วินโปรเทกชันแอดไห์เออร์สปีดวิชิสเกรดโฟร์ไฮเวย์ครูซิงเดอร์ฟรอนด์บีเอ็กสไตล์เฟนเดอร์แอนด์มัสกูล่าไซด์พาร์เนลกีฟอิดเอมิเนียดเอนเจอร์ไบร์วิเบอร์สัมป์ติงแด๊ดแม็กดิสกูเตอร์สแตนด์เอาท์อิงกราฟิกมูวิ่งทูเดอร์ไซด์โปรไฟล์ยูแคนเพรียลลี่ซีเดอร์ลองแอนด์ไวน์บอดดี้แด๊ดโปรมิสเซสคอมฟอร์ตเดอร์สเตปพรูดิไซส์สติล์กีฟอิดพลักติคอัลโฟรเดลี่ย์ยูสบัดเดอร์ช แอนทับลุกกิ the strong, and ้งอันด์เดอร์บอดี้พรีเทชันโชว์ดั๊ดดี้ส์บายอีส์เรดดี้ฟอร์โร่โรดทูเดอร์อะลลอยวิวแฮฟเอสตรองสปอร์ตตี้ดีไซน์แอนด์อาร์แพกวิดดูอัลเคอร์โพสทายดั๊ดกีเบทเทอร์กริปออนยูเนเวนเซฟเฟสแอดเดอร์เรียเดอร์เลดเทลไลท์อาชาร์ฟแอนด์สไตลีดกิฟวิ่งเดอร์เอดีวีสามร้อยห้าสิบเอพรีเมียมลุกฟรอมเอเวอรี่แองเกิลเดอร์เอ็กซ์เฮาส์ดีไซน์อีส์คอมแพตเยสสปอร์ตตี้แอดดิ่งทูเดอร์แอคเรทีฟคาแรค Now let's talk about what many people call the interior of a scooter, which really m e a n the rider area and feature. As soon as you sit on the ADV 350, you feel how comfortable and well-tot h u g h out the riding position is. The seat is wide, soft, and supportive, making long ride much easier on your body. Both rider and pillion get plenty of space, and the step between seats i v e p good back support for the rider during acceleration. The handlebar position is upright, giving you a commanding view of the road, which is perfect for both city traffic and touring. In front of the rider, you get a modern digital instrument display. It shows all the important information like speed, fuel level, trip detail, and more in a clear and easy-to-read layout. Some v e r s i o n also offer smartphone connectivity, so you can m a n a g e c a l l navigation. แอนนอติฟ the ิเคชันมอลอิสิลีเดอร์สวิตช์เปียร์ออนเดอร์ฮันเดอร์บาร์ฟิลสโอลิดแอนพรีเมียมแอนเอเวอร์รี่ทิ่งอิสเพลสแวกอยู่แฮนเดชัลลี่ริชสตอร์เรจอิสทาร์เทอร์สตรองพอยด์อันเดอร์เดอร์ซีดเดอร์อิสเลสตอร์เรจคอมพาซเมนต์บิ๊กอินอัพทูฟิตเอฟฟูเฟสเทลเมดแอนอื่นอัทเทมแมคกิ่งอิสซูเปอร์พร็อพติคอัลฟอร์เดลี่ยูสเดอร์อิสอัลโซเอฟรอนสตอร์เรจพ็อกเก็ตแอนเออูเอสบีชาร์จิ่งพอร์ตวิชอ เวนอิทคัมทูเพอร์ฟอร์แมนดิสอิสเวอร์เดอร์เอดีวีสามร้อยห้าสิบรีลลี่ชัยอิทคัมวิดเอพาวเวอร์ฟูลสามร้อยสามสิบรูบาตเซนติเมตรคลาสเอนจินที่อัพเฟอร์เอเกรสบาลานซ์ที่ทวินส์มูดเนสและสตรองแอคเซลเลเรชันในเดอะซิตี้เดอะทรอลเทนเรสปอนส์ฟีลควิคและไลลี่อนโรอิงยูทูอิสซิลี่โอเวอร์เทคทราฟฟิกแอนด์มูฟผู้ท้ายสเปซในเดอะไฮเวย์เดอะเอนจินฟีลเรลักอีเวนท์แอดไทร์เออร์สปีดแมคกิ่งอิทสุยเทเบิลฟอร์ลองดิสตันต์ไร The automatic transmission is smooth, so you don't have to worry about gear change, which makes riding less stressful, especially in heavy traffic. The suspension setup is another highlight. The front fork and rear shock are tied to handle bump and roll road better than a normal scooter. You can feel the difference when riding over pathless or, or uneven surface, as the bike stays stable and comfortable. The higher ground clearance also means you don't have to worry too much about speed breaker or broken road. The braking system is strong and confident i n s t e e r i n g With t h i s brake and ABS that help prevent wheel lock during sudden stop. This as a big level of safety, especially in wet or slippery condition. Fuel efficiency is also impressive for a scooter of this size. It gives a good balance between power and economy. so you can use it daily without worrying too much about fuel cost. the fuel tank capacity and low decent s range, making it suitable for week end trip outside the city as well. in terms of price, the 2026 Honda ADV 350 in the premium scooter segment, it is more expensive than regular city scooter, but you are paying for advanced design, better performance, comfort, and adventure ready capability. สำหรับเดือยหัววอนวันไบดัตแคนแฮนเดิลเดลี่คอมมิวติงลองไรต์แอนด์โรเอโรดเดอร์วัลูเมกเซนอิดคอมเพลตวิดอาเธอร์พรีเมียมแม็กซี่สกูเตอร์บัดเดอร์แอดเวนเจอร์สติลลิ่งแอนด์บูสติลิตี้กีฟอิดเอยูนิคอสิชันในเดอะมาร์เก็ตโอเวอรัลล์เดอร์สองพันยี่สิบหกฮอนด้าเอดีวีสามร้อยห้าสิบอีสเอเฟเฟคต์ชอว์ส์สำหรับเดือยหัววอนซัมมิงสไตล์ยีดพาวเวอร์ฟูลแอนด์พร็อพเพอร์ติฟอลท์เดอร์เซ็มทังอิดลุคคัฟ and perform strongly in both city and Highway Condition. if you are someone who wants scooter convenience with a touch of adventure spirit this bike deserve a serious look let us know in the comment what you think about this machine and don't forget to like share and subscribe to Thai Auto for more detail e d review like this r I e s a f e and see you in the next video